เค้กสไปเดอร์แมนขนาด สอง ปอนด์นะคะ ตัวนี้หลังจากที่เราปาดครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการวางตัวสไปเดอร์แมนสามตัวนี้ลงไปก่อน อันนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ ราคาก็จะถูกกว่า ที่เป็น พี วี ซี นะคะ ตัวนี้จะชุดละ สามสิบเก้า บาท ไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะคะ จะได้ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ สั่งได้ใน Shopee นะคะ ป้ายปักก็เหมือนกันนะคะ สั่งได้ใน Shopee เลยค่ะ หลังจากที่เราปักตัวสไปเดอร์แมนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ราดช็อกโกแลตนะคะ ราดช็อกโกแลตบริเวณตรงขอบๆนะคะ ตัวนี้ตัวช็อกโกแลตราดนะคะ เราสอนไปแล้วนะคะ ใน ไม่แน่ใจว่าใน อี พี ที่เจ็ดหรือเปล่า ลองเข้าไปดูกันนะคะ หลังจากที่เราราดช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางเยลลี่แล้วก็วางโอริโออะค่ะ แล้วก็ปักป้ายอะค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เค้กสไปเดอร์แมนสองปอนด์นะคะ